Envi Topics เรื่องสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวคุณ สวัสดีท่านทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Envi Topics กับผมpthansatithครับ วันนี้ก็เป็นข่าวที่เกี่ยวข้องกับ ธารน้ำแข็งนะครับ ซึ่งก็ไม่ได้มีที่ประเทศไทยนะครับ จริงๆธารน้ำแข็งก็เหมือนเป็นเป็นแม่น้ำนะครับ แม่น้ำที่ ที่ว่ามันอยู่ในที่ที่หนาวเย็นนะครับ มันก็เลยกลายเป็นน้ำแข็งนั่นเอง ถามว่าการที่น้ำแข็งละลายเนี่ยมันมีผลอะไรบ้างนะครับ ก็ อืม เป็นคำถามที่น่าสนใจนะครับ น่าสนใจ คือเราอยู่ไกลเราเลยไม่รู้นะ เราก็มีแต่ว่า แม่น้ำน้ำท่วมใช่ไหมครับ จากที่สูงลงสู่ที่ต่ำแล้วก็ มันไหลล้นตลิ่งออกไปก็ไปท่วมบ้านเรือนครับ เป็นปัญหาเรื่องน้ำท่วม flash flash flood นะครับ ก็ก็มีเห็นบ้างนะครับ แต่ว่าการที่น้ำไหลเร็วเนี่ยไม่ได้ขึ้นไม่ได้ไม่ได้มาจากการน้ำแข็งละลายนะครับ ที่ไทยนะครับ ก็มาจากสาเหตุอื่นนะครับ แต่ว่า ในอีกส่วนหนึ่งของโลกเนี่ยครับที่น้ำแข็งละลายเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ก็เรามาค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมกันในบทความนี้เลยนะครับ ก็เป็นบทความจาก บี บี ซี News ไทยเช่นเดิมนะครับ ผมเพิ่งรู้ว่า อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองร้อยนะครับ ก็เป็นการเดินทางที่ยาวนานหลายปีของช่องเรานะครับ ก็ค่อยๆทำไปมีหยุดไปบ้างนะครับ แต่ก็ช่วงนี้มาอย่างต่อเนื่องอาทิตย์ละครั้งอาทิตย์ละตอนก็ขอบคุณที่ยังสนับสนุนกันอยู่นะครับ ก็จะพยายามมาเรื่อยๆนะครับ ถึงแม้ว่าบทความจะดีบ้างแย่บ้างนะครับ แล้วคุณภาพคลิปวิดีโอจะเป็นยังไงก็ยังขอบคุณที่ติดตามกันอยู่นะครับ ก็ถือว่า ตัวเลขมันไม่ได้เพิ่มเยอะนะครับ ทั้งยอดวิวแล้วก็ยอด subscriber ด้วยนะครับ ก็แต่ผมไม่ได้ซีเรียสนะ ก็ก็ถือว่ามามามานั่งนั่งคุยกันนะครับ ก็ดีใจที่ทุกคนยังยังยังติดตามกันอยู่นะครับ โอเค บทความนี้นะครับ นักวิจัยพบธารน้ำแข็งทั่วโลกกำลังละลายเร็วที่สุด กว่าที่เคยบันทึกมานะ คือจริงๆแล้วอ่ะผมช่องเราเคยเล่าเรื่องภูเขาน้ำแข็งละลายไปแล้วเนาะที่แบบมันลอยอยู่กลางทะเลอย่างเงี้ยทำให้ระดับน้ำทะเลสูงขึ้น แต่ว่าผมคิดว่าการที่ธารน้ำแข็งละลายเนี่ยมันอาจจะส่งผลทำให้พื้นที่บางพื้นที่ที่ไม่เคยเจอน้ำท่วมอาจจะท่วมได้นะครับ เวลามันสะสมกันเนาะ มันก็ไหลลงสู่ที่ที่ต่ำลงสู่ที่เออไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำเหมือนกันนะครับ แล้วก็พื้นที่ที่อยู่ด้านล่างในเป็นเมืองหรืออะไรเงี้ยอาจจะได้รับผลกระทบนะครับ โอเค มานะครับ อันนี้เขาก็เป็นภาพนะครับ จาก Getty Image ด้วยความยาวกว่า ยี่สิบ กิโลเมตรธารน้ำแข็งอาร์เลส ถือเป็นธารน้ำแข็งที่ใหญ่ที่สุดในเทือกเขาแอลป์ในยุโรป แต่ว่าธารน้ำแข็งส่วนธารน้ำแข็งส่วนหน้าได้ถอยร่นเข้าไปแล้วกว่า สองจุดสาม อ่า สามจุดสอง กิโล นับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อย โดยกำลังถอยร่นดังกล่าว โดยการถอยร่นดังกล่าวกว่า หนึ่ง กิโลเมตรเกิดขึ้นภายหลังปี สองพัน นะโอเค ก็คือว่า มันล่นถอยถอยล่นก็คือ มันละลายเพิ่มขึ้นนะครับเป็นระยะทางกว่าสามกิโลแล้วแล้วก็ภายหลังเนี่ยยี่สิบกว่าปี ล่าสุดเนี่ยก็ล่นไปอีกหนึ่งกิโลนะครับก็น่าจะเร็วขึ้นอีกนะฮะ บทความโดยคุณมาร์คพอยทิงนะครับพอยทิง นักวิจัยด้านสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อมครับลงไว้วันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์สองพันยี่สิบห้าครับ ผลการวิเคราะห์ข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ที่รอบด้าน ที่สุด ในขณะนี้ชี้ว่าคือที่รอบด้านนะผมอ่านแล้วขออภัยเว้นวรรคผิดจังหวะนะครับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศได้ส่งผลให้ธารน้ำแข็งขนาดใหญ่หลายแห่งทั่วโลกละลายเร็วที่สุดกว่าที่เคยบันทึกมาธารน้ำแข็งที่ทอดตัวบนเทือกเขาทำหน้าที่เป็นเหมือนเป็นเสมือนแหล่งน้ำจืดที่หล่อเลี้ยงผู้คนหลายล้านคนทั่วโลก พวกมันยังกักเก็บน้ำปริมาณมหาศาลเอาไว้ซึ่งหากละลายเป็นน้ำทั้งหมดจะทำให้ระดับน้ำทะเลทั่วโลกสูงขึ้นถึงสามสิบสองเซนติเมตร ประมาณหนึ่งฟุต โอ้ก็ก็เยอะอยู่นะครับ แต่อย่างแต่นับตั้งแต่ย่างเข้าสู่ศตวรรษใหม่ก็คือสองพันยี่สิบนะครับ เอ้ยศตวรรษตั้ง สองพัน สองพัน ดิใช่ไหม สองพันหนึ่งร้อย นะครับ สองพัน ไม่ใช่ขออภัยไม่ใช่ สองพันหนึ่งร้อย สองพัน นะครับจากหนึ่งเก้าเก้าศูนย์ถึง สองพัน เนี่ย หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ขออภัยครับหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ถึงปีสองพันมีรายงานว่าธารน้ำแข็งเหล่านี้ได้ละลายไปแล้วเป็นปริมาณมากกว่า หกจุดห้า ล้านล้านตันหรือราว ห้าเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณน้ำแข็ง ในธารน้ำแข็งทั้งหมดโอ้แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เองนะ อืม นอกจากนี้อัตราเร็วในการละลายยังเพิ่มสูงขึ้นด้วยโดยในทศวรรษที่ผ่านมาก็คือสิบปีที่ผ่านมานะครับธารน้ำแข็งได้ละลายหายไปในอัตราที่เร็วกว่าการละลายในช่วงปี สองพัน ถึง สองพันสิบเอ็ด ถึง หนึ่งในสาม การศึกษานี้รวบรวมข้อมูลจากการประเมินในระดับภูมิภาคถึง สามร้อย สองร้อยสามสิบ แห่งจากคณะวิจัย สามสิบห้า คณะทั่วโลกนี้ทำให้เห็นทำให้เหล่านักวิทยาศาสตร์มีความมั่นใจมากขึ้นเกี่ยวกับความเร็วในการละลายของธารน้ำแข็งรวมถึงการเปลี่ยนแปลงของพวกมันในอนาคต คือจริงๆอ่ะมันก็อาจจะพอเดาได้นะครับเพราะว่าในช่วงหลังเนี่ยครับ มันก็เป็นปีที่อุณหภูมิโลกสูงขึ้นเนาะแล้วพออุณหภูมิโลกสูงขึ้นเนี่ยแน่นอนว่าธารน้ำแข็งก็คงจะละลายไปด้วยนะครับ อืม ก็เป็นอะไรที่ confirm ผล สมมติฐานนี้นะ ทั้งนี้ธารน้ำแข็งถือเป็นดัชนีชี้วัดที่ยอดเยี่ยมในเรื่องผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ ในสภาพภูมิอากาศที่คงที่และไม่มีการเปลี่ยนแปลงธารน้ำแข็งเหล่านี้จะมีขนาดคงเดิมเนื่องจากน้ำแข็งที่เพิ่มขึ้นจากหิมะที่ตกลงมานั้นเท่ากับส่วนของน้ำแข็งที่ละลายหายไปอ๋อก็คือมันละลายอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีน้ำแข็งมาตกมามามาแบบทับถมเพิ่มด้วยอะไรเงี้ย แต่อย่างไรก็ตามในรอบ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาปรากฏว่าธารน้ำแข็งหดตัวลงเกือบทุกที่เนื่องจากอุณหภูมิที่สูงขึ้นจากกิจกรรมต่างๆของมนุษย์โดยเกิดจากการเผาไหม้เชื้อเพลิงฟอสซิลเป็นหลักอันนี้ก็เป็นเรื่องก๊าซเรือนกระจกนะครับ เป็นเรื่องปรากฏการณ์เรือนกระจกขออภัย ในระหว่างปี สองพัน ถึง สองพันยี่สิบสาม บรรดาธารน้ำแข็งที่อยู่นอกผืนน้ำแข็งใหญ่บนเกาะบนเกาะกรีนแลนด์และทวีปแอนตาร์กติกาได้สูญหายไปแล้วโดยเฉลี่ยราว สองร้อยเจ็ดสิบ ล้านตันต่อปี ตัวเลขดังกล่าวนี้ไม่ได้เป็นเรื่องง่ายที่จะเข้าใจ ดังนั้นไมเคิลเชลเซมป์ ผู้อำนวยการหน่วยบริการตรวจสอบธารน้ำแข็งโลกหรือ World Glacier เอ่อมันอ่านว่าอะไรนะ Glacier ป่ะ Glacier เอ่อ Glacier Monitoring Service และผู้เขียนหลักในรายงานชิ้นนี้จึงได้ใช้การเปรียบเทียบมาอธิบายให้เห็นภาพชัดเจนขึ้น เขาอธิบายว่าในปีหนึ่งหนึ่งมีน้ำแข็งจากธารน้ำแข็งสูญเสียไปราว สองร้อยเจ็ดสิบ ล้านตัน ซึ่งใกล้เคียงกับการบริโภคน้ำของประชากรทั่วโลกในระยะเวลา สามสิบ ปี โอ้โห คนเราเนี่ยอุปโภคบริโภคน้ำ สามสิบ ปีนะครับ เท่ากับที่เป็นละลายไปเลยนะ เอ่อบนสมมติฐานว่าคนหนึ่งดื่มน้ำวันละ สาม ลิตร โอ้โห ทุกวันนี้เราดื่มน้ำวันละกี่ลิตรครับ สอง ลิตรยังยากเลยนะ นี่ สาม ลิตรเลยนะ เอาแต่ถ้ารวมอุปโภค เอ้ย รวมบริโภค อ่า รวมอุปโภคนะ อาบน้ำด้วยก็อาจจะถึงก็ได้นะ เพราะว่าเราดื่มน้ำอาจจะถึง สอง ลิตรนะครับ แต่ว่าเราอาจจะอาบน้ำแล้วก็ซักผ้าล้างจานอะไรเงี้ยอาจจะเกินนะครับ อันนี้ก็มีเป็น สถิติการสูญเสียธารน้ำแข็งนะครับ นี่ หน่วยเป็นการเปลี่ยนแปลงในหน่วยกิกะตันนะ ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตามปีที่เพิ่มขึ้น ปีที่ร้อนขึ้นนะครับ อัตราการเปลี่ยนแปลงปริมาณธารน้ำแข็งในบางภูมิภาคถือว่ารุนแรงมากเป็นพิเศษ อย่างในภูมิภาคตอนกลางของยุโรป เพียงแค่ในรอบ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา สูญเสียน้ำแข็งปริมาณ สูญเสียปริมาณน้ำแข็งในธารน้ำแข็งไปแล้วกว่า สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จุดเด่นของการวิจัย การศึกษาดังกล่าว ซึ่งได้รับการเผยแพร่ในวารสาร Nature ไม่ได้ ไม่ใช่การค้นพบว่าธารน้ำแข็งกำลังละลายเร็วขึ้น ซึ่งเป็นสิ่งที่พวกเราต่างรู้กันอยู่แล้ว แต่คือการที่ศึกษาแต่การการที่ศึกษาชิ้นนี้ได้รวบรวมข้อมูลและดึงหลักฐานต่างๆ จากชุมชนนักวิจัยมาไว้อย่างกว้างขวาง ก็คือเหมือน confirm ขึ้นเราพออย่างที่บอกนะ พอเดาได้อยู่แล้วว่ามันจะละลายเพิ่ม แต่ว่ามันมีหลักฐานหลายๆอย่างนะครับที่มาสนับสนุนกันนะครับ ทั้งนี้มีวิธีหลากหลายในการประเมินว่าธารน้ำแข็งเปลี่ยนไปอย่างไร ทั้งจากการวัดภาคสนามจนไปถึงการใช้ข้อมูลดาวเทียมในรูปแบบต่างๆ ซึ่งแต่ละวิธีต่างก็มีข้อดีและข้อเสียต่างกัน ยกตัวอย่างเช่น การวัดปริมาณน้ำแข็ง การวัดปริมาณ การวัดขนาดที่ธารน้ำแข็งโดยตรง ซึ่งให้ข้อมูลอย่างละเอียดมาก แต่ก็ใช้วัดได้ได้เพียงพื้นที่เสี้ยวเล็กๆ ของธารน้ำแข็งทั้งหมด ซึ่งมีอยู่มากกว่า สองแสน แห่งทั่วโลก ด้วยการรวบรวมข้อมูลที่ได้มาจากการวัดด้วยวิธีต่างๆ เหล่า เหล่านี้นะครับ อย่างเป็นระบบ ทำให้นักวิทยาศาสตร์สามารถรู้ได้ว่ากำลังเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แอนดี้ เชฟเฟิร์ด หัวหน้าภาควิชาภูมิศาสตร์และสิ่งแวดล้อมมหาวิทยาลัยนอร์ทแฮมนอร์ทัมเบรียกล่าวว่าการประเมินของคณะวิจัยเหล่านี้เป็นสิ่งสำคัญเพราะทำให้ผู้คนมั่นใจขึ้นในการใช้ประโยชน์จากสิ่งที่พวกเขาเคยค้นพบ จากที่เขาค้นพบนะครับ ผู้คนที่ว่านี้ประกอบด้วยนักวิทยาศาสตร์ด้านภูมิภูมิอากาศ รัฐบาลประเทศต่างๆและภาคอุตสาหกรรมและแน่นอน รวมทั้งใครๆก็ตามที่มีความกังวลต่อผลกระทบที่จะเกิดขึ้นต่ออาจากภาวะโลกร้อน ทั้งนี้ปกติแล้วต้องใช้เวลาค่อนข้างนานกว่าที่ธารน้ำแข็งจะได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศอาจใช้เวลาไม่กี่ปีจนไปถึงหลายหลายทศวรรษขึ้นอยู่กับขนาดของธารน้ำแข็งแต่ละแห่ง เอ่อเขาบอกว่า ปกติแล้วธารน้ำแข็งเนี่ยครับมันจะละลาย มันจะละลายเนี่ย อาจต้องใช้เวลาหลายสิบปีนะครับขึ้นอยู่กับว่าเป็นธารน้ำแข็งที่ใหญ่แค่ไหนแต่ถ้าธารน้ำแข็งเล็กๆก็อาจจะได้รับผลกระทบเร็วนะครับเพราะว่ามันน้ำแข็งมันน้อยไงแล้วก็อาจจะอยู่ในพื้นที่ที่อุณหภูมิไม่ได้หนาวเย็นขนาดนั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันใหญ่เนี่ยก็แปลว่าอาจจะอันนี้มาได้ว่ามันอยู่ในพื้นที่ที่หนาวมากๆผลกระทบจาก climate change อาจจะค่อยๆเปลี่ยนอุณหภูมิตรงนั้นช้ากว่านะครับ เอ้ยไม่อาจจะไม่ช้ากว่าอาจจะลดเท่ากันลดลดลดหนึ่งองศาเท่ากันแต่ว่าจากลบสิบเป็นลบเก้ากับ ลบหนึ่งเป็นเป็นลบลบลบศูนย์เป็นศูนย์อย่างเงี้ยครับก็อาจจะทำให้ แมกนิจูดมันต่างกันนะครับในการละลายนะครับ เอ่อถึงแล้วเนี่ย นั่นจึงหมายความว่าธารน้ำแข็งจะยังคงละลายต่อไปในอีกหลายปีข้างหน้า อย่างไรก็ตามสิ่งที่สำคัญคือปริมาณของน้ำแข็งในธารน้ำแข็งที่สูญเสียไปในหลายศตวรรษ นี้จะขึ้นอยู่กับว่ามนุษย์จะยังห้ามทำให้โลกร้อนขึ้นต่อไปด้วยการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์และก๊าซเรือนกระจกต่างๆอีกมากน้อยแค่ไหน ผลการศึกษาฉบับนี้ชี้ว่าหากเราสามารถรักษาอุณหภูมิโลกไว้ได้ตามเป้าหมายที่กำหนดไว้เราจะสูญเสียปริมาณธารน้ำแข็งราวหนึ่งในสี่ของธารน้ำแข็งทั่วโลก ในขณะที่หากว่าเรายังปล่อยให้โลกร้อนขึ้นโดยไม่มีการควบคุมแล้วคาดว่าปริมาณธารน้ำแข็งจะหายไปเกือบครึ่งหนึ่ง ก็ไม่ได้ต่างกันเยอะนะครับหนึ่งในสี่กับครึ่งหนึ่งต่างกันเยอะไหม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือตัวเลขอาจจะไม่เยอะนะแต่ว่าผลกระทบนี่ไม่แน่ใจนะครับ ทุกๆ ศูนย์จุดหนึ่ง องศาเซลเซียสที่เราปกป้องไม่ให้โลกร้อนขึ้นได้เท่ากับว่าเราสามารถปกป้องรักษาธารน้ำแข็งไว้ได้บางส่วนและนี่จะช่วยปกป้องพวกเราจากความเสียหายอันใหญ่หลวงได้ได้ด้วย ศาสตราจารย์เซมป์กล่าว เขากล่าวอีกว่าผลที่ตามมาจากการละลายของธารน้ำแข็งนั้นไปได้ไกล กว่าแค่การเปลี่ยนแปลงในทัศนะ ภูมิทัศน์หรือระบบนิเวศในท้องถิ่น สิ่งนี้เกิดขึ้นกับธารน้ำแข็ง สิ่งที่เกิดขึ้นกับธารน้ำแข็งส่งผลกระทบไปได้ไกลกว่านั้นณจุดที่มันละลาย ศาสตราจารย์กล่าวนะครับ ผู้คนหลายร้อยล้านคนทั่วโลกต้องพึ่งพาน้ำน้ำที่ละลายตามฤดูกาลจากธารน้ำแข็งเหล่านั้นซึ่งทำหน้าที่เสมือนเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ที่จะช่วยบรรเทาปัญหาภัยแล้งได้แต่เมื่อธารน้ำแข็งเหล่านี้หายไป แหล่งน้ำที่พวกเขาพึ่งพิงก็จะหายไปด้วยอ่าถ้ามองในมุมน้ำจืดก็ก็ถือว่าสำคัญนะครับ โดยเฉพาะในพื้นที่ที่หนาวเย็นมากๆนะครับน้ำจืดที่เป็นน้ำเป็นของเหลวคงจะหาได้ยากมากๆนะไม่งั้นต้องเอาน้ำแข็งมาละลายใช่ไหมมาเผาอะไรอย่างเงี้ยครับ เอ่อนอกจากนี้ยังมีผลกระทบในระดับโลกอีกด้วยแม้ระดับน้ำทะเลของโลกจะเพิ่มสูงขึ้นเพียงเล็กน้อยทั้งจากการละลายของธารน้ำแข็งบนเทือกเขาต่างๆและการละลายของธารน้ำแข็งบนเกาะกรีนแลนด์และผืนน้ำแข็งบนพื้นทวีปแอนตาร์กติกาประกอบกับพื้นที่มหาสมุทรอุ่นขึ้น ซึ่งทำให้มันขยายตัวแต่นี่ก็สามารถส่งผลให้เกิดภัยน้ำท่วมพื้นที่ชายฝั่งบ่อยขึ้นได้แล้ว ทุกๆหนึ่งเซนติเมตรของระดับทะเลที่สูงขึ้นจะทำให้ผู้คนอีกสองล้านคนต้องเผชิญกับน้ำท่วมทุกๆปีณที่ใดที่หนึ่งบนโลกใบนี้ ศาสตราจารย์เชฟเฟิร์ดกล่าว ระดับน้ำทะเลทั่วโลกตอนนี้ได้เพิ่มสูงขึ้นแล้ว ยี่สิบเซนติเมตรนับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อย โดยกว่าครึ่งหนึ่งของการเพิ่มขึ้นดังกล่าวเกิดขึ้นมาตั้งแต่ช่วงต้นทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ และคาดว่าการเพิ่มขึ้นของระดับน้ำทะเลอย่างรวดเร็วขึ้นจะเกิดในช่วงอ่าขออภัยนะครับเขาแปลมาแปลกๆคาดว่าการเพิ่มขึ้นของระดับน้ำทะเลอย่างรวดเร็วขึ้นจะเกิดขึ้นในเนี่ย พิมพ์คำซ้ำซ้อนนะครับ จริงๆแค่นี้ก็พอนะเพิ่มขึ้นของระดับน้ำทะเลอย่างรวดเร็วจะเกิดขึ้นในช่วงหลายทศวรรษที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับก็คือว่าอีกหลายสิบปีข้างหน้าเนี่ยนะครับ ระดับน้ำทะเลก็คงจะเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะเพราะว่าอุณหภูมิของโลกเนี่ยน่าจะเพิ่มสูงขึ้นนะครับอืม ไม่มากก็น้อยยังไงก็ต้องเพิ่มอยู่แล้วนะ โอเค บทความก็จบประมาณนี้นะครับ เอ่อผมคิดว่าเป็น อืมอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับประเทศไทยเรามากนักนะครับอย่างที่บอกว่าประเทศเราไม่ได้รับผลกระทบจาก ธารน้ำแข็งอะไรโดยตรงนะครับแต่เราอาจจะได้โดยทางอ้อมจากการที่ระดับทะเลมันสูงขึ้นนะครับพื้นที่ที่อยู่ริมชายฝั่ง ทะเลอย่างประมาณบริเวณภาคกลางนะครับแล้วก็ภาคตะวันออก บางส่วนและภาคตะวันตกนะครับประจวบสมุทรปราการสมุทรสาครนะกรุงเทพบางส่วนนะครับชลบุรี ระยองอะไรเงี้ยครับถ้าระดับทะเลสูงขึ้นเนี่ยก็แน่นอนว่ามีผลกระทบแน่ๆนะครับเรื่องเกี่ยวกับพื้นที่ที่จมน้ำลงไปนะครับแล้วก็กรุงเทพนะครับเป็นเมืองหลวงที่ ที่ต่ำมีระดับค่อนข้างต่ำนะครับเทียบกับระดับน้ำทะเล ถ้าเกิดมันเพิ่มสูงขึ้นเนี่ย จริงๆมันก็อาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่มากนะถ้าเรามีการวางแผนล่วงหน้าอย่างประเทศเนเธอร์แลนด์ที่เขา อยู่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเลนะครับเขาก็มีการทำเขื่อนทำอะไรมากั้นนะครับป้องกันให้ระดับทะเลมันมันควบคุมให้มันอยู่ในระดับที่ไม่ทำให้เมืองจมน้ำนะครับผมว่ามันทำได้นะถ้าเราจะทำจริงๆนะครับ แต่ก็เอ่อเป็นการลงทุนที่ค่อนข้าง สูงนะครับแล้วก็อย่างที่ผมบอกนี่เป็นหนึ่งในโครงการที่เกี่ยวข้องกับ climate change adaptation นะที่ผมเคยบอกว่ามันเป็นโครงการที่ มันไม่ได้มี กำไรหรือว่าเงินตอบแทนมาโดยตรงนะครับแต่ว่ามันเป็นการปรับตัวมันเป็นการลงทุนเพื่อปรับตัวเข้ากับ สิ่งแวดล้อมใหม่ๆที่เกิดขึ้นจาก climate change นะครับเพราะฉะนั้น คนลงทุนเนี่ยไม่ใช่เอกชนแน่นอนนะครับมันต้องเป็นรัฐบาลแต่ถามว่ารัฐบาลจะเอาเงินจากไหนนะครับก็จะย้อนกลับไปว่าอ่ะถ้ามองในมุมที่ระดับโลกมากขึ้นเนี่ยครับการสนับสนุนเรื่อง Green Finance นะครับการสนับสนุนเรื่อง ClimateFinance มีมากน้อยแค่ไหนซึ่งในส่วนใหญ่นะก็จะไปลงกับพวก climate mitigation นะครับอย่างที่ผมเคยเล่าๆไปบ้างนะเกินเกินไปก็คือเกี่ยวกับการ transition นะครับการเปลี่ยนผ่านการไปเพิ่ม clean energy นะครับการลงทุนในรถ อี วี การลงทุนใน renewable energy นะครับแต่ว่ามันมีส่วนน้อยมากๆครับที่ไปลงทุนในฝั่งของ climate adaptation ซึ่งมันค่อนข้างสำคัญอย่างที่ผมบอกมันอาจจะไม่ใช่ฉับพลันทันทีแต่ว่ามันต้องทำนะครับแล้วก็เริ่มมีคนให้ความสำคัญเริ่มให้มีคนสนใจเรื่อง climate adaptation มากขึ้นเรื่อยๆซึ่งผมคิดว่ามันอยู่ใน จุดที่ดีแล้วนะครับที่มีคนสนใจอย่างน้อยก็เป็นผมคนหนึ่งนะครับที่สนใจเรื่อง climate adaptation นะแล้วก็มองว่ามีความสำคัญมากๆนะครับเรื่อง climate adaptation แต่อย่างนั้นแหละครับมันมันไม่ใช่เป็นการลงทุนที่เกิดขึ้นจากภาคเอกชนเพราะฉะนั้น อะไรที่มันไม่ใช่เกิดจากเอกชนไม่ได้ขับเคลื่อนโดย profit ไม่ได้ขับเคลื่อนโดยผลประโยชน์เนี่ยมันจะไปได้ช้ามากๆก็หวังว่าจะยังทันอยู่นะครับผมผมผมมีความ หวังในเชิงบวกนะครับว่ามันมันจะยังทันนะแล้วก็แต่แต่มันถูกต้องแล้วนะครับว่า คือมันต้องค่อยๆผลักดันไปนะครับ climate mitigation อาจต้องเกิดก่อนเพราะว่าเราต้องลดก่อนนะครับ ทีนี้มันจะเป็นงูปัญหางูกินหางนะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะ mitigate ได้มากแค่ไหนพอเราไม่รู้ว่าเรา mitigate ได้มากแค่ไหนนะครับการจะทำอะไรบางอย่างเพื่อ mitigate อ่าเพื่อ adapt กับมันเนี่ย มันก็มีปัญหาว่าจะออกแบบยังไงยกตัวอย่างเช่น เอ่อ ผมเราจะทำเขื่อนขึ้นมาใช่ไหมครับสูงเท่าไหร่ถึงจะพอ ก็ต้องกลับมามาประเมินว่าระดับน้ำทะเลจะสูงขึ้นเท่าไหร่ ทีนี้ระดับน้ำทะเลจะสูงขึ้นเท่าไหร่เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าเราสามารถ transition ได้ดีแค่ไหนได้เร็วแค่ไหนใช่ไหมครับก็จะย้อนกลับไปว่าเรามีการลงทุนใน climate mitigation พอหรือเปล่าซึ่งปัจจุบันนี้ก็ต้องบอกตรงว่ายังไม่พอนะครับ คือขนาด mitigation ยังไม่พอเลยอะครับและ adaptation จะมีได้ยังไงและความไม่ชัดเจนเหล่านี้นะครับทำให้ climate adaptation เนี่ยมันไม่เกิดขึ้นนะครับยังไม่เกิดขึ้นแบบกว้างขวางสักทีหนึ่งมันเป็นปัญหาที่ ผมว่ามันค่อนข้างจะยากนะครับแต่ก็ก็หวังว่าสักวันหนึ่งอะไรๆจะชัดเจนขึ้น อืมเพราะว่ายังไงการลงทุนนะครับการการไหลของเงินลงทุนเนี่ย มันไม่สามารถไปในจุดที่ ไม่ชัดเจนได้นะทุกอย่างต้องเคลียร์ไม่งั้นเราไม่กล้าลงทุนใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยเป็นปัญหาที่เออมันค่อนข้างแก้ยากนะครับแล้วก็ มันต้องมีคนลองก่อนแหละนะครับถ้ามันไม่มีคนลองทำสักคนหนึ่งเนี่ยมันจะมันก็ไม่มีตัวอย่างใช่ไหมครับขออภัยนะผมยาวมันก็ไม่มีตัวอย่างให้ได้ลองใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น ก็หวังว่าจะมี ตัวอย่างให้ได้เร็วที่สุดนะครับคือต่อให้มันเป็นตัวอย่างที่ fail เนี่ยมันก็จำเป็นต้องมีนะซึ่งใครจะเป็นคนคนนั้นใช่ไหมอ่าก็ต้องรอดูต่อไปอย่างพวก ซี ซี ยู เอส นะครับพวก Carbon Capture and Storage เนี่ยครับ Storage Utilization เอ่อ Utilization นะครับพวกการดูดเอาก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศมากักเก็บอะไรเงี้ยก็ก็มีนะครับแล้วก็รู้ว่าไม่คุ้มทุนแต่ก็ยังมีคนทำไปก่อนเพราะว่าเขามีความหวังว่ามันจะคุ้มทุนในอนาคตไอ้เรื่อง climate adaptation ก็เหมือนกันนะครับแต่ว่ามันอาจจะต่างกันตรงที่ว่า มันมันเป็นการปรับตัวไงคือมันไม่มีกำไรแน่นอนนะครับไอไอไอ ซี ซี ยู เอส เนี่ยการดูดคาร์บอนเนี่ยมันยังมีกำไรพอเห็นนะในอนาคตที่ทำเป็น service ได้ทำเป็นการดูดจับได้แต่ มันไม่สามารถเปลี่ยนเอา เอ่อการทำเขื่อนแล้วป้องกัน เอ่อสิบล้านครัวเรือนไม่ให้จมน้ำทะเลเนี่ยมันไม่สามารถ turn มาเป็นรายได้ได้นะครับเพราะฉะนั้น พอเห็นไหมครับว่ามันมี ข้อจำกัดอยู่ในเรื่อง climate adaptation ที่ทำให้มันเกิดขึ้นได้ยากนะครับอืมก็ถือว่าเป็นการพูดเรื่อง climate adaptation แบบรวบรัด ให้พอเข้าใจนะครับถ้าเกิดว่ามีผมไปเจอบทความที่มันแบบ อธิบายได้ดีกว่านี้เนี่ยผมก็จะเอามาเล่าให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้ถือว่าเป็นเป็นแบบน้ำจิ้มน้ำจิ้มแล้วก็พอให้เข้าใจ ปัญหาของมันเบื้องต้นนะครับอืมแฝงมากับบทความเรื่องธารน้ำแข็งเลยนะครับ <laughs> ไม่ได้เกี่ยวกันเท่าไหร่โอเควันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เพราะสิ่งแวดล้อมอยู่รอบตัวเราสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามครับ สวัสดีครับ
Envi Topics เรื่องสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวคุณ